ปลูกผักขายรายได้ดี เช็คราคาผักวันนี้ สำรวจราคาผักวันนี้ ประจำวันที่ 5 เมษายน 2566 ราคากวางตุ้งใบ เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งดอก เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งไต้หวัน เมื่อวาน 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 4 บาท ราคากะหล่ำดอก เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีแต่งผล เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีไม่แต่งผล เมื่อวาน 10 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีม่วง เมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำหัวใจ เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้าต้น เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้ายอด เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุ้ยแต่งผล เมื่อวาน 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 2 บาท ราคาผักกาดขาวหรือลุ้ยไม่แต่งผล เมื่อวาน 8 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 2 บาท ราคาผักกาดหอม เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาผักกาดเขียวปลี เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งจีน เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งน้ำมัด 25 กรัม เมื่อวาน 60 บาทต่อมัด วันนี้ 60 บาทต่อมัด ราคาผักบุ้งนามัด 10 กรัม เมื่อวาน 60 บาทต่อมัด วันนี้ 60 บาทต่อมัด ราคาผักขึ้นฉ่าย เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาต้นหอม เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาผักชีฝรั่ง เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีลาว เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีไทย เมื่อวาน 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคารากผักชี เมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบสะระแหน่ เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาใบกะเพรา เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาใบกุยช่ายเขียว เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบยี่หร่า เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบแมงลัก เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบโหระพา เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาต้นกระเทียม เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดแก้ว เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหางหงส์ เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกกุ้ยช่าย เมื่อวาน 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคากุยช่ายขาว เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกหอม เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบมะกรูด เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบชะพลู เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นตะไคร้ เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายซอย เมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายหัว เมื่อวาน 48 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 3 บาท ราคาข่าอ่อน เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข่าแก่ เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงซอย เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงหัว เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงอ่อน เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกขี้หนูสวนหอม เมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกกะเหรี่ยง เมื่อวาน 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาเขียว เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาพริกจินดาแดง เมื่อวาน 65 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียว เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดง เมื่อวาน 65 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคาพริกชี้ฟ้าเขียว เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 20 บาท ราคาพริกชี้ฟ้าแดง เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาพริกยอดสนเขียว เมื่อวาน 42 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 42 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยอดสนแดง เมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำขาว เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำเขียว เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำแดง เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 20 บาท ราคาพริกหยวก เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกเหลือง เมื่อวาน 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท ราคาพริกไทยอ่อน เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วฝักยาว เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วพู เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาถั่วลันเตา เมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาลูกน้ำเต้า เมื่อวาน 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบงู เมื่อวาน 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบหอม เมื่อวาน 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบเหลี่ยม เมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวอ่อน เมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวแก่ เมื่อวาน 12 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระขี้นก เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระจีน เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะละกอดิบ เมื่อวาน 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 4 บาท ราคามะเขือพวงเด็ดขั้ว เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือม่วง เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือยาว เมื่อวาน 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลาย เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลิง เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือสดิ้งเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือไข่เต่าเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเปราะเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 7 บาท ราคามะเขือเหลืองเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาเบอร์กลางเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 7 บาท ราคาแตงกวาอ่อนเมื่อวาน 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 2 บาท ราคาแตงร้านเมื่อวาน 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 1 บาท ราคาแตงไทยอ่อนเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงโมอ่อนเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานเขียวเมื่อวาน 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานแดงเมื่อวาน 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานเหลืองเมื่อวาน 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กเมื่อวาน 9 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 9 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลางเมื่อวาน 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่เมื่อวาน 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อเขียวเมื่อวาน 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อแดงเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อแดงปนเขียวเมื่อวาน 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศราชินีเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศสีดาเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศเนื้อเมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดฝักอ่อนเมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกระเฉดมัด 10 กรัม เมื่อวาน 150 บาทต่อมัด วันนี้ 150 บาทต่อมัด ราคาผักปลังเมื่อวาน 30 บาทต่อกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกรัม ราคาดอกสลิดเมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 30 บาท ราคาผักหวานบ้านเมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท ราคาผักหวานป่าเมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท ราคาหัวปลีเมื่อวาน 12 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบบัวบกเมื่อวาน 35 บาทต่อกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกรัม ราคาสายบัวลอกเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด A เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด B เมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด C เมื่อวาน 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวไชเท้าเมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมแดงไม่ตัดจุกเมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็กเมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์กลางเมื่อวาน 190 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 190 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่เมื่อวาน 190 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 190 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแครอทไทยเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมหัวใหญ่ไทยเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะนาวเบอร์เล็กเมื่อวาน 1,300 บาทต่อ 600 ลูก วันนี้ 1,300 บาทต่อ 600 ลูก ราคามะนาวเบอร์กลางเมื่อวาน 2,100 บาทต่อ 500 ลูก วันนี้ 2,100 บาทต่อ 500 ลูก ราคามะนาวเบอร์ใหญ่เมื่อวาน 2,600 บาทต่อ 400 ลูก วันนี้ 2,600 บาทต่อ 400 ลูก ราคาลูกมะกรูดเบอร์เล็กเมื่อวาน 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาลูกมะกรูดเบอร์กลางเมื่อวาน 260 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้ 260 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่เมื่อวาน 300 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้ 300 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาเห็ดกระด้างเมื่อวาน 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดขอนขาวเมื่อวาน 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท ราคาเห็ดนางฟ้าเมื่อวาน 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐานเมื่อวาน 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กเมื่อวาน 85 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 85 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์กลางเมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่เมื่อวาน 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเจี๊ยบเขียวเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชะอมเมื่อวาน 25 บาทต่อกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกรัม ราคาแรดิสเมื่อวาน 65 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 65 บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกแคเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์เล็กเมื่อวาน 13 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 13 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์กลาง เมื่อวาน 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์เล็ก เมื่อวาน 9 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 9 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์กลาง เมื่อวาน 11 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 11 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะรุมปอกเปลือก เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะรุมไม่ปอกเปลือก เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์เล็ก เมื่อวาน 12 บาทต่อหวี วันนี้ 12 บาทต่อหวี ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์กลาง เมื่อวาน 25 บาทต่อหวี วันนี้ 25 บาทต่อหวี ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 35 บาทต่อหวี วันนี้ 35 บาทต่อหวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์เล็ก เมื่อวาน 320 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี วันนี้ 320 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์กลาง เมื่อวาน 350 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี วันนี้ 350 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 550 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี วันนี้ 550 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์เล็ก เมื่อวาน 250 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี วันนี้ 250 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์กลาง เมื่อวาน 270 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี วันนี้ 270 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 350 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี วันนี้ 350 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคามะขามเปียกมีเม็ด เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะขามเปียกแกะเม็ดมีก้าน เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะขามเปียกแกะเม็ดไม่มีก้าน เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับที่นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ